นักศึกษาหลักสูตร นวัตกรรม รุ่นที่หนึ่งนะครับที่เห็นหน้าอกเนี่ยนะครับของสถาบันการศึกษานิด้าหรือที่เรียกว่านิด้าแม็กเรียกสั้นๆนะครับ เนื่องจากหลักสูตรเนี่ยจะต้องให้ ลงพื้นที่นะครับจะเป็นที่กรุงเทพปริมณฑลหรือจังหวัดไหนก็ได้เพื่อนำความรู้ที่ได้เรียนมานะครับมาช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนนะครับมาในวันนี้เนี่ยเนื่องจาก อาจารย์นพเนี่ยก็เป็นเพื่อนนักศึกษา รุ่นหนึ่งของเราแล้วก็อยู่กลุ่มสองนะครับท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับนั้นพวกเราเรียนกันเนี่ยก็มีความรักความสามัคคี กันนะครับ ก็เห็นว่าที่อาจารย์นพอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย สภาพทั่วไปเนี่ยก็คือการขาดแคลนน้ำ นะครับทีนี้ทางกลุ่มของผมเนี่ยนะครับได้มีความรู้ในเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดิน จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมานสิริปัญโยท่านอยู่บึงกาฬนะครับท่านทำมาสามสิบปีแล้วประสบผลผลสำเร็จ พวกพวกผมก็เลยหารือกันว่าจะนำความรู้ของของหลวงพ่อสมานเนี่ยมาช่วยอาจารย์นพ ให้เห็นถึงความรักความสามัคคีและเห็นถึงกิจกรรมของ นักศึกษาหลักสูตรนิด้าแม็กเราโดยมีศาสตราจารย์ดรอัญชนาณระนองนะครับเป็นผอ.หลักสูตรนะครับจึงได้มาทำในวันนี้ที่ที่เห็นอยู่เนี่ยกำลังขุดอยู่เนี่ยนะครับเรากำลังจะ เจาะ บริเวณลำคลองนะครับซึ่ง ในขณะนี้น้ำแล้งนะครับ ให้ เป็นหลุมนะครับแล้วเราก็จะนำยางรถยนต์แล้วก็หินเนี่ย ลงพื้นที่นะครับลงไปในหลุมนั้นนะครับให้ให้เกิดโพรงโพรง โพรงอากาศขึ้นมาโพรงดินขึ้นมานะครับพอฝนตกมาเนี่ยน้ำก็จะผ่าน หลุมที่เราเจาะนะครับแล้วก็จะไหลลงดินพอไหลลงดินไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะไม่มันจะไม่ได้อยู่แค่หลุมนั้นนะครับ จะเขาจะอาศัยปรากฏการณ์หรือว่าทางธรรมชาติเนี่ยก็คือ แรงเหวี่ยงของโลกจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกแล้วก็สนามแม่เหล็กขั้วแม่เหล็กโลกแม่เหล็กโลกจากเหนือไปใต้นะครับซึ่งทิศที่เรากำหนดตรงนี้เนี่ยเป็นทิศเหนือ ตะวันตกเฉียงเหนือโดยมีโรงเรียนหรือหมู่บ้านเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นน้ำที่ลงจุดนี้ก็จะเหวี่ยงเข้าไป สู่พื้นที่ของหมู่บ้านพื้นที่ชุมชนที่จะได้ใช้ นะครับเพราะว่าในหมู่บ้านนี้ น้ำค่อนข้างขาดแคลนเมื่อกี้ผมไปใช้ก็น้ำขุ่นภาคอีสานเราเนี่ยมันไม่ใช่แล้งน้ำเพียงแต่ว่า ระบบการกักเก็บน้ำเราเนี่ยเราใช้ เดิมมาเราใช้ทฤษฎีน้ำบนดิน นะครับซึ่ง เรามีพื้นที่กักเก็บน้ำเนี่ยไม่มาก นะครับคูคลองก็ตื้นเขิน อ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเต็มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำเนี่ยก็จะไหลทิ้งลงสู่ชีโขงแล้วก็ไปสู่อ่าวไทยโดยในที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยระบบธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยนะครับเราก็จะเอาน้ำไปเก็บไว้ในดิน แล้วก็ปล่อยให้แรงหมุนของโลกหรือว่าสนามขั้วแม่เหล็กเนี่ยพาน้ำเนี่ยเข้าสู่หมู่บ้านหมู่บ้านก็จะได้ใช้น้ำโดยตรงนะครับแล้วก็ไม่ขาดแคลนนะครับ
ผลประโยชน์ที่ชาวบ้านจะได้รับจากโครงการนี้ ระยะประมาณเท่าไหร่ครับ
ระยะนะครับอันนี้ก็ต้องอยู่กับปริมาณของน้ำฝนที่ตกมาในปีนี้ด้วยนะครับถ้าน้ำฝนเนี่ยตกลงมากนะครับก็จะได้ใช้น้ำมากและเร็วแต่ถ้าน้ำเนี่ยน้ำฝนตกปริมาณปกติหรือไม่มากเนี่ย ก็ผมคิดว่าประมาณสักฝนหน้าเออแล้งหน้าเนี่ย ถึงจะเห็นผล คือธรรมดาช่วงนี้เขาไม่ชาวบ้านเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำเพราะว่าเขาอาศัยน้ำฝนวันนี้เมื่อเช้าฝนก็ตกหนักนะครับชาวบ้านก็เริ่มที่จะเตรียมพื้นที่ทำนากันแล้วนะฮะเพียงแต่ว่า เราจะเก็บ น้ำฝนในช่วงที่มีมามาก ไว้ ในดิน แล้วก็จะดึงมาใช้ในฤดูแล้งยามที่ฝนไม่ตก ยิ่งหลักการมีเท่านี้ครับ
นี้มันจะมีอยู่ประมาณสี่หมู่บ้านครับสี่หมู่บ้าน
ตำบลหนึ่งเลยไหม
อ่าตำบลนี้มันจะมีอยู่สิบหมู่บ้านแต่โซนโซนที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีสี่หมู่บ้านก็คือบ้านสูงยางหมู่สี่หมู่เจ็ดดงเกลือหมู่หมู่หกหมู่สิบครับที่จะได้ซึ่งหลังคาก็ประมาณเกือบเกือบเกือบพันหลังคา
เกือบพันหลังคา ก็ถือว่าเยอะนะครับแต่แต่ขุดบ่อเดียวไม่พอนะครับเราก็ต้องทำเป็น บ่อระดับระดับไป นะครับ
พื้นที่ที่นำร่องที่ท่านเคยไปทำมาแล้วมีที่ไหนบ้างครับ
ในส่วนตัวผมเนี่ยนะครับก็มีที่ที่อุดรเราก็ที่อำเภอบ้านดุง นะครับ ที่อุดรนะครับแล้วก็ ที่เชียงใหม่ นะครับ ที่เชียงใหม่ก็ที่บ้านอรุโนไทยเป็นชุมชนจีนฮ่อแล้วก็บนภูเขาเลยที่ วัดพระธาตุดอยผาส้ม แล้วก็ที่อำเภอทองผาภูมิ กาญจนบุรี นะครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ผมทำเมื่อปีที่แล้วฤดูแล้งปีที่แล้วนะครับก็ผ่านฤดูฝนมา ปีนี้ต้องพูดว่า สำเร็จเพราะว่า อย่างยกตัวอย่างวัดป่าคำเจริญเนี่ยนะฮะพระท่านต้องดูดบาดาลจากบ่อซึ่งลึกถึงหนึ่งร้อยสี่เมตรถึงจะได้น้ำนะครับในฤดูแล้งเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยลึกหนึ่งร้อยสี่เมตรดูดขึ้นมาแล้วก็ จะไม่ปฏิจะขาดห่วง นะครับคือปริมาณถ้าใช้เยอะเนี่ยน้ำไม่พอ
อ๋อ
ต้องรออีกวันหนึ่งให้น้ำลงไปหรือน้ำที่อื่นไหลมาในใต้บาดาลเนี่ยแล้วดูดแต่ปัจจุบันเมษาที่ผ่านมาเนี่ยท่านบอกประมาณสักยี่สิบเมตรท่านก็ดูดน้ำได้แล้วแล้วก็ใช้ได้อย่างต่อเนื่องก็จะเห็นว่าน้ำที่เราเก็บไปเนี่ยได้ส่งผลให้เห็นแล้ว
ครับผม
ส่วนที่ใกล้ๆหมู่บ้านเราคือที่ยางขี้นกเนี่ย นะครับตำบลยางขี้นกเนี่ยนะครับใกล้หมู่บ้านเราเนี่ย พระท่านพระอาจารย์ประจวบนะครับท่านไปทำมานานแล้วนะครับก็ได้ผลก็คือว่าเจาะตรงไหนน้ำก็โผล่ขึ้นโดย โดยหน้าหน้าอัศจรรย์ครับ